อ๋อใส่มาเลย
เฮียบุ๊กเลยใส่รองเท้าดีกว่า
อ๋อใช่ใช่
ไม่ใส่เหรอ ไม่ได้แน่ขนาดอ๋อมันต้องใส่เต็มตัวใช่ไหม
<laughs>
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่นะครับ กับโครงการไลฟ์นะครับที่ A-Base นะครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นใช่ค่ะโครงการนี้จะเป็นคอนโด
โอเค
ก็มีนะครับ2 3
ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ A-Life สุขุมวิท 76 นะครับ by A-Base
ไปครับนะครับ2 3 2ขอทุ่มตัวนะครับโค้ชนะครับ โอเคครับ2 3
ชุดที่ 2 นะครับ
2 3เรียบร้อยครับ
ช่อดอกไม้
เดี๋ยวพี่นินด้วย
ตรงนี้นะครับ2 3 2 3 ครึ่งตัวนะครับ2 3เรียบร้อยครับ
ขอกล้องนี้เลยครับขอกล้องนี้
พี่นินด้วยพี่นินด้วยเดี๋ยวพี่นินด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขอกล้องนี้นะครับขอกล้องนะครับ1 2ลูกครับ1 2
เดี๋ยว
กล้องนี้ด้วยครับ
บัตรหมอลำมีซื้อหน้างานอย่างเดียวนะครับ จะมี 2 รูปแบบครับ มีเป็นหน้างานนะครับที่โชว์ DC นะครับบัตรราคา 200 แล้วก็จะมีเป็นแบบออนไลน์นะครับ
รูปนะครับ2 3เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวนะคะขออีกรูปหนึ่งค่ะเดี๋ยวให้น้องมอบให้ ไม่
โอเคครับพร้อมครับ2 3
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครจะดูเป็นหมอลำรอบออนไลน์นะครับ เดี๋ยวจะปักลิงก์นะครับ เป็นหมอลำออนไลน์ไว้ให้นะครับ สามารถกดเข้าลิงก์ได้เลยนะครับ
เชิญนั่งก่อน บอยถ่ายไหมบอยถ่ายไหม
เดี๋ยวไปเจอน้องชาลอตตอนเย็นได้นะครับ ใครที่อยากรับชมนะครับเป็นหมอลำนะครับ แบบออนไลน์นะครับ ตอนนี้แอดมินปักหมุดแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ ราคา 399 รับชมได้ทั้ง 4 วัน แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ยังไงกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ วันนี้น้องๆสวยกันทุกคนเลย
ข้างหลังขอลงหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับสองสาม สองสาม ขอสดใสนิดนึงสองสาม สองสาม
สดใสนอนเต็มอิ่ม
โอ้หนึ่งสุดท้ายแล้วสองสาม โอเคเรียบร้อยครับ
ซื้อเป็นลิงก์ออนไลน์นะครับ สามารถตัดผ่านได้ทุกระบบเลย เครดิตเดบิตนะครับ หรือว่าจะมีทั้งเป็น Wallet นะครับ หรือว่าจะเป็น PayPal ก็ได้เหมือนกัน ใช่ครับผม วันนี้พี่อิงฟ้าก็เตรียมหลายเพลงมาด้วย
วันนี้มีเพลงที่เหมือนแบบ เป็นการเล่าเรื่องราวชีวิตหนูด้วย
อุ้ย
อยากให้ทุกคนมา ถ้ามาไม่ได้เข้าลิงก์เลย
ใช่ครับ
ไม่งั้นจะพลาดมากๆ เพราะว่าเป็นวันแรกโชว์เปิดตัวที่เป็นเพลงที่แบบร้องไปแล้วจะร้องไห้ไป
โอ้จริงเหรอโอ้อยากดูแล้วว่ะ
ต้องลุ้นต้องมาลุ้น ต้อง
อยากดูต้องดูอ่ะเดี๋ยวให้น้องอิงฟ้าไปนั่งพักผ่อนก่อนนะครับ นี่เลยเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับกับ Alive นะครับสุขุมวิท 76 นะครับ
นั่งกระจายกันสองฝั่ง เป็นมุมนี้
อุ้ย สร้างตำนานอีกแล้ว
ไม่เป็นไรจังหวะพี่ไม่เห็น
หน่อยนิดหน่อย
พี่ตรงไม่เห็นใช่ไหม
พี่หลับตาอยู่
แต่ในไลฟ์
ในไลฟ์อะเห็น
ไม่ดีนะพากล้องทัน แต่คนเห็นหรือเปล่าหรือวะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาไม่เรียก
ลิงก์นะครับ สามารถ ตัดผ่านทั้ง credit card debit card นะครับ หรือว่าจะเป็น PayPal นะครับ เป็น Wallet ต่างๆ
เป็นการแสดง
หรือว่าจะเป็นรายเดือนนะครับ ของแต่ละเครือข่ายก็ได้เหมือนกันนะครับ
ต้องถามนีน่าว่าจริงเปล่า โอเคโอเค ช่วยน้องช่วยน้อง
มีคนแซวแล้ว เกือบคิด
กี้ไม่ได้ตั้งใจ
save กิกกี้ด้วย
ดูดีสร้างตำนานทุกวัน ตัดกล้องไว้มาช่วย
ไม่มีวันไหนไม่มีตำนาน
โอ้โห มีคนบอกดูทันค่ะ อ่ะระหว่างรอ เพื่อนคนอื่นนะเมาส์มอยไปก่อน
มา
ให้หนูดีแถลงการ
Save กิกกี้ด้วยค่ะ
จะบอกว่า ปกติแล้วอะเป็นคนที่ภูมิฐานมาก
อืม
เรียบร้อย
อืม
รู้สึกว่าทำอะไรก็ดูดีไปหมดดูแพงไปหมดแต่เมื่อกี้ เรารู้สึกว่าเราดูแพงมามากเกินพอแล้วไง
อืม
เลยอยากว่าจะโป๊ะแห่
<laughs> ปล่อยกูบ้างให้ใครเครียดบ้าง
ให้คนได้ดูบ้างใช่ ดีนะใส่กางเกง
แล้วพี่ฉันถือกล้องไลฟ์อยู่คนก็เห็น
เล่นมุก จริงเมื่อกี้เล่นมุกทุกคน ขาใช่ปะ จริงๆอ่ะเมื่อกี้ พี่ทีน่าสกัดขาหนูถ้าทุกคนมองดีๆนะพี่ทีน่าสกัดขาหนู
เขาอุตส่าห์ช่วย
ใส่ลายป้ายสี
เริ่มแล้วเล่นโบยแล้ว
จริงๆแล้วเมื่อกี้พี่มาเห็นนะแต่พี่มาไม่ช่วย
มันไปเข้าห้องน้
พี่มาอยู่ในห้องน้ำจริงๆอ่ะพี่ดีเป็นคนผลักหนูลงไป ใช่
พี่บอกอะไร
พี่ดีบอกกูเพิ่งกลับมาจากห้องน้ำเหมือนกัน
พี่งงคืออะไร
บอกหนูด้วยดิ แปลด้วยได้ไหมอ่ะ
อยากเห็นใครพูดมาเลยอยากเห็นใครกดดาวมา อยากเห็นใครฟอลไอจีหนูก่อนเดี๋ยวให้ดู
ทุกคนเห็นลูกอมคือต้องหยิบต้องหยิบ
อยากเห็นใครฟอลไอจีหนูยังฟอลไอจีก่อนนะเดี๋ยวให้ดู
ใครอ่ะ
2,000 กว่าคนไม่มีใครเห็นให้มันเป็นความลับระหว่างเราเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้โอเค
อร่อยไปรสอะไรอ่ะ
เป็นความลับนะห้ามบอกใคร
โอเค ใช่ห้ามบอกใคร
ห้ามบอกใครนะเมื่อกี้ห้ามบอกใคร
ให้รู้กันอยู่แค่นี้ระหว่างเรา
อยากรู้ด้วยได้ไหม
อืม
ด้วยดิ
ต้องไปย้อนดู
ไม่มีตำนาน
ลูกอมกันใหญ่เลยครับ
อันนี้สามารถหยุดกลับไปเลย
ดีแล้วนี่ต้องขยับไปทำไมขยับไปแล้วมันตกไง
ไฮดี้ ไฮดี้แล้วก็
ญาต
มานั่งฝั่งนี้
ไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
โอเคครับ ทุกคนอย่าลืมกดลิงก์ออนไลน์กันนะครับปักหมุดอยู่ด้านล่างนะครับ399รับชมได้4วันเลยเดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
อย่าให้หนูดีลุกเยอะเดี๋ยวล้มอีก
หนูดีขโมยลูกอม
เอาได้ครับ ถ้างั้นสลับกับ
สลับกันไหน
ทีน่าได้ป่ะเพราะว่าพี่จะได้เห็นเขามาด้วย อ่า
เต็มไง
กระเป๋าใหม่เหรอคะนั่น
เรียวแรงหายไปไหนหมด
นี่นะครับใครสนใจโครงการบ้านหรือคอนโดนะครับ มีหลากหลาย destination เลยนะครับ มาได้ที่ ABS Estate นะครับ
สองสาม
สวัสดีค่ะอิงฟ้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022นะคะตอนนี้นะคะฟ้าจะให้ทุกคนมาอยู่ที่ร้านขนมใน 76 by ABS นั่นเองค่ะวันนี้ฟ้าจะพาทุกคนนะคะมาดูห้องตัวอย่างนะคะมีทั้งสองห้องด้วยกันแบบ 28 ตารางเมตรนะคะ
กระดุกกระดิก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 เออเออ
ใกล้กับ BTS Bearing นะคะแล้วก็
ต้องมาแล้วครับ ABS Estate บ้านที่ใช่สำหรับคุณอันนี้มีคอนโดด้วย เออ
บ้านที่ใช่สำหรับคุณ ABS Estate
มาได้เลย
ของดีไม่ต้องพูดเยอะ เอากี้ไปไหน
ที่มี7แบบ
กี้ เอากี้ไปถ่ายรูปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พี่อิงฟ้ากำลังถ่ายโปรโมทอยู่นะครับ
ตอนนี้นะคะฟ้าอยู่ที่คอนโดเอลักซ์สุขุมวิท76 by a b นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยฟ้าจะพาทุกคนนะคะไปดูห้องตัวอย่างนะคะทั้งหมด 2 ห้องด้วยกัน แต่จริงๆเนี่ยเขามีทั้งหมด 7 แบบนะคะ ห้องที่จะพาไปดูวันนี้คือ 28 ตารางเมตร แล้วก็ 48 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ตรงที่พี่ฟ้าอยู่นะคะ อยู่ใกล้นะคะกับ BTS นะคะแบริ่งแล้วก็สุขุมวิทนั่นเองค่ะ ตามมาดูเลยค่ะถูกไหม สุขุมวิท
ตอนนี้พี่อิงฟ้ากำลังถ่ายให้สปอนเซอร์อยู่นะครับ แล้วก็น้องๆแต่ละคนก็ไปถ่ายรูปตามโซนต่างๆนะครับ ขอบอกว่าโครงการกว้างขวางมาก
โอ้ยสวยมากเลย
ก็โทษนะพี่ขอ
ขอบคุณค่ะ
ๆครับบนห้องน้ำสวยอ่ะ
น้องก็น่าจะอยากถามหงายหลังอ่ะ
เอาห้องไหนคะลูกสาว
วันนี้แม่ก็พาลูกสาว
เออ คนไหนลูก คนไหนลูก
หนูเป็นแม่
แต่ละเครือข่ายแต่ละบัตรมันจะมีค่าธรรมเนียมต่างกันครับ บางอันก็มีโปรโมชั่นด้วย ยังไงก็ลองดูนะครับว่าไหนแบบคุ้มที่สุดก็สามารถใช้ช่องทางนั้นได้นะครับ ทั้งเครดิตเดบิตนะครับ PayPal Wallet นะครับ หรือว่าจะเป็นเครือข่ายของโทรศัพท์ตัดรายเดือนได้เลย
หรือง่ายๆ มาที่งาน200
200 บาท
อ่ะห้องนี้นะคะโทษนะคะสาวอันนี้28ตาราง
สอง
นี่เป็นห้อง28แล้วก็แค่
เดิน
เดิน
หนึ่งสองสาม
ไม่แต่คือในใจอยากให้แบบ
โอเค
สมมติว่าแบบมีที่เหลือนั่งตามจุด
หมายถึงน้องๆ
ใช่
น้องๆ
มาริมามาริมา
โซฟาที่ฟ้า ขอบคุณนะคะ
อุ้ย
แบบนั่ง
ห้องกว้างขวางมากเลย อันนี้กี่ตาราง
อะไรอย่างเงี้ย
28 แต่แบบดูกว้างมาก มีเป็นสัดส่วนมากเลยนะครับ Living room เอ้ยสวย
เหมาะแก่การเป็นเรือนหอยิ่งนัก ก็ไม่อยากจะอะไร
อันนี้ห้องนอน
อยู่ที่นี่คนหนึ่งแล้วก็อยู่ที่ห้องครัวอะไรอย่างนั้นก็ได้
โอ้โห ดีมากเลยคุณผู้ชม
หนูใช่ไหม
เออ อันนี้มีห้องครัวด้วยหนูดี
ใช่ค่ะพี่แชมป์หนูอะเคยมาแล้วครั้งหนึ่งจะบอกว่าตัวเขา facility ครบมากดู
นี่
เก็บของได้
เป็นสัดเป็นส่วน
มีสัดส่วนมาก มีซิงค์ล้างจาน
เออ
แบบ cabinet อะไรทุกอย่างดี มีไมโครเวฟ มีตู้เย็นทุกอย่างให้เลยนะคะพร้อม
ใช่แล้ว แล้วก็ดูห้องน้ำสิ
มีมาดูห้องน้ำห้องน้ำก็กว้างเลยนะหนูว่าสำหรับคอนโดเนี่ย
โอ้โห
ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ สวยมาก
เป็นสัดเป็นส่วนเหมาะสำหรับ
เป็นสัดส่วน
อยู่คนเดียวก็ดีหรือว่าเป็นคู่ก็ได้
แล้วส่วนตัวหนูอะเวลาหนูจะเลือกที่อยู่สักที่หนึ่งอะจะดูเรื่องการตกแต่งก่อน
อ่ะ
ดูแบบสไตล์ห้องว่ามันสวยไหม
แต่ว่า
แต่ที่เนี้ยคือแบบทุกอย่างสีทุกอย่างมันลงตัวกันหมดเลย
ใช่อ่ะเดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อน
นะคะ
เราไปเกะกะเขา
5 4 3 2
ตอนนี้นะคะพี่ฟ้าก็อยู่ที่ห้องตัวอย่างนะคะ 28 ตารางเมตรนะคะ มาดูกันขออีกรอบตารางเมตรหรือตารางวา
ตารางเมตร
ตารางเมตรนะคะขอโทษทีค่ะ
ตารางเมตร สู้ๆเก่ง
5 4 3 2
ตอนนี้นะคะพี่ฟ้าก็อยู่ที่หน้าห้องตัวอย่างนะคะ 28 ตารางเมตร เข้ามาดูข้างในดีกว่าค่ะว่าจะเป็นดิกา
ลิ้นพันไปหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไรมีคนในไลฟ์ถามว่าเริ่มต้นเท่าไหร่ครับโครงการนี้
เริ่มต้นที่ 1.34 ค่ะ
1.34
ใช่แต่ว่าถ้าได้ดูคลิปนี้มีส่วนลดนะ
โอ้เริ่มต้น 1.34 ต้องรีบเลยนะครับคุณผู้ชม
แล้วมา
5 4 3 2
ตอนนี้นะคะพี่ฟ้าก็อยู่ที่หน้าห้องตัวอย่างนะคะ ห้อง 28 ตารางเมตรนั่นเอง เข้ามาดูด้านในดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยจะน่ารักแค่ไหนเข้ามาเลย สวัสดีค่ะสาวๆ
เดี๋ยว
เพราะผม
คัดแล้วก็
แล้ว
คัดก่อน
พอคัดแล้วเดี๋ยวผม
เข้าไปใหม่
โอเค ต่อมาก็ต้อง
เดี๋ยว
แค่เข้าไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวระบบถ่ายแล้วก็อิงฟ้าเดินเข้า
เข้าไป
ไม่ต้องพูดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ต้องพูดแล้วครับ5 4 3 2
สวัสดีค่ะสาวๆ
เริ่มต้น 1.34
ทุกคนเห็นไหมคะว่าในห้องเนี้ยตอนนี้เรายืนอยู่ 5 คน แต่ว่ามันดูกว้างมากเลย แล้วก็เป็นสัดส่วนมากๆพี่ฟ้าเข้ามาคือเห็นมีทั้งห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำห้องครัว คือแยกเป็นสัดส่วนนี้มากๆเลยที่สำคัญคือตรงนี้เลยค่ะ
ที่โครงการนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเริ่มต้นเป็น 28 โอ้คุณผู้ชมรีบเลยนะครับ ราคาแบบว่าคุ้มสุดๆนะครับ
เจอแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบเลยครับ
Fully Furnished ด้วย โอ้โห 1.34 เท่านั้นนะครับที่นี่เลย กับ A Life สุขุมวิท 76 นะครับ มาได้หรือว่าเข้าไปดูนะครับมาดูที่โครงการก็ได้ หรือว่าจะไปที่แฟนเพจก็ได้นะครับ
เค้กเลยดิ เนี่ยเมื่อกี้ไปห้องครัวมาไม่ใช่หรอ
มีคนสนใจ
5 4 3 2
ถามเต็มเลยครับ
และตรงนี้นะคะก็คือห้องนอนซึ่งจะบอกว่าน่ารักมากนะคะ
บอกมาจาก
ชอบบริเวณแบบการจัดโซนมากๆเลย
มิสแกรนด์มีส่วนลดด้วย
ตรงเตียงตรงแบบ
ทางทีม ABS บอกแล้วนะครับว่าถ้าเกิดบอกมาจากมิสแกรนด์มีส่วนลดด้วยอยู่ตรงสุขุมวิท
แล้วคือมีช่อง
76 นี่เองครับ
ทำให้เรานอนแล้วก็แบบปลอดโปร่งสบายตานะคะ ให้เราได้แบบว่า เห็นหน้าใช่ไหม เลิศมากเลย
เตรียมนั่งได้ตั้งสองคนนะ
ใช่ไหม อยู่มากกว่า2คนก็ได้มากกว่าคนหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนแบบรับแขกนั่งเล่นนะคะ ซึ่งจะบอกว่าน่ารักมาก ก็มีโซนให้เราแบบได้นั่งทานอาหารได้ด้วยนะคะ แล้วก็แบบมันเหมาะมากๆเลยเนาะ
เชียร์กันค่ะ
เชียร์นะ
เชียร์กัน
ยินดีด้วยนะคะพี่
ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็ตอนนี้ที่เราอยู่อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะว่าห้อง 28 ตารางเมตรก็จริงแต่ว่ากว้างมากๆเลยนะคะ สามารถอยู่ได้หลายคนแล้วก็แบ่งเป็นโซนดีมากๆ เดี๋ยวต่อไปพี่พรจะพาไปดูห้อง 48 ตารางเมตรค่ะ มาดูว่าจะกว้าง มากกว่านี้
คอนโดอยู่สุขุมวิท 76 นะครับ จริงๆ เขามีหลากหลาย destination มากเลยครับ ไปที่เพจของ ABS Estate ไปเพจของ ABS Estate ได้เลยนะครับ หรือว่าทางด้านนู้นถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นนะครับ Line แอดก็มีเหมือนกัน @absestate นะครับ หรือว่า www. นะครับ alife-condo.com ก็ได้นะครับ มีทั้งโครงการบ้าน โครงการคอนโด หลากหลาย destination ราคาสุดคุ้มไปดูได้เลย
น่ารักมาก
เดี๋ยวเปิดตรงนี้เลยนะครับ
อันนี้เราอยู่ที่ A Life สุขุมวิท 76 นะครับ คุ้มมาก
น่ารักมากเลย อันนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ
อันนี้เป็นห้อง 48 ตารางเมตร 2.8
2.8
ห้องนู้นสัก 1.34 คุ้มมากคุณผู้ชม
แล้วไหม ต้องแล้วไหม
ต้องแล้วต้องแล้วละ
เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยว ข้างในโอเคไหม
เรียบร้อยเลยครับ
แล้ว
เดี๋ยวใครซื้อบัตรออนไลน์ไม่ได้ลองดูเป็น ลองกดเข้าลิงก์ใหม่นะครับแล้วลองลงทะเบียนใหม่ดูนะครับ
มันจะเป็นห้อง24ค่ะก็จะเป็นโซนประมาณนั้นใช่ไหมคะแต่ไม่มีกั้น
ไม่ได้มีที่กั้น
ไม่มีกั้นสตูดิโอตรงอลูมิเนียมตรงนั้นให้
พร้อมไหมฮะข้างใน
ข้างในพร้อมไหมคะสาวๆพร้อมไหมคะ
พอดีมีพี่เขาเข้าไปถ่ายวิดีโออยู่
โอเค
พี่หนีออกมาก่อนนะ
โอ้ยห้องกว้างมากเลยอ่ะ
สงสาร
ห้องสวยมาก
ห้องสวยมากต้องตำแล้วล่ะ
ห้องนี้สวยจริง
พี่ฟ้า
feel เป็นคอนโดที่เหมือนอยู่บ้านเลยอะ
เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับอิงฟ้าเดี๋ยวถ่ายปุ๊บแล้วก็
เดี๋ยว
คัดแล้วค่อยเดิน
พาไปเดี๋ยวพาไปแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเขาถ่ายก่อน
5 4 3 2
ถึงแล้วค่ะสำหรับห้องตัวอย่าง 48 ตารางเมตรนะคะแค่เห็นแวบๆก็คือแบบน่ารักมากตามมาดูค่ะข้างในจะน่ารักขนาดไหน
ครับ เริ่มนะครับเริ่มเดินเลยนะฮะ5 4 3 2
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วไฟของเรา
Welcome ค่ะพี่ฟ้า
อ่ะทุกคนคะตอนนี้อยู่ในห้อง 48 ตารางเมตรแล้ว
ใช่ราคาดีมากเลยครับ
จะบอกว่าแว็บแรกที่เข้ามานะมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนเราอยู่บ้านอะไม่ได้อยู่คอนโดเลยอะมัน
ขอใหม่ได้ไหมครับพอดีสายเข้า โทษทีครับ
ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้
เอาใหม่เทคใหม่นะครับคุณผู้ชม
เข้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
5 4 3 2ครับ
สวัสดีค่ะสาวๆเจอกันอีกแล้วนะคะ พี่ฟ้าของเราอ่ะ บรรยากาศเดินเข้ามานะคะก็รู้สึกได้เลยว่ามันไม่เหมือนอยู่แบบไม่เหมือนอยู่คอนโดเลยเหมือนอยู่บ้านจัดสรรปันส่วนของห้อง manage ได้ดีมากๆเลยนะคะมาที่ที่แรกก่อนดีกว่าค่ะตรงนี้นะคะที่ฟ้ายืนอยู่เนี่ยคือเขาเรียกว่าบริเวณแบบจุดนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกนั่นเองนะคะก็มีโต๊ะ แบบว่ามีโซนให้เราได้แบบนั่งทานข้าวเนาะซึ่งมันดีมากนะคะต่อไปขอพาดูห้องน้ำเลยดีกว่าห้องน้ำอันนี้ก็กว้างเช่นกันแล้วก็แบ่งโซนสำหรับอาบน้ำแล้วก็ทำธุระได้ดีมากๆเลยนะคะชอบมากโดยเฉพาะกระจกนะใหญ่สะใจตรงนี้ก็เป็นบริเวณทำครัวใครที่ชอบทำอาหารนะคะชอบทำกับข้าวทานเองอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ กว้างมากเลยอันนี้คือเหมือนกว้างกว่าที่เดิมประมาณเกือบเท่าตัวหนึ่งเลยเท่าตัวหนึ่งเลยดีกว่าอ่ะตรงนี้นะคะคือบริเวณห้องนอนนี่เรามีเจ้าหญิง มาจำลอง
ลุค business girl
ขอโทษนะคะทำงานอยู่ค่ะ
ห้องนี้อยู่ได้มากกว่าอยู่ได้มากถึงแบบ4 คนเลยนะมีความรู้สึกว่ามันกว้างมากๆเลยแล้วก็อบอุ่นด้วย
เฮ้ย
ตรงโซนบริเวณ
เฮ้ย
นอนเลย
เฮ้ย
นะบริเวณห้องนอนนะคะก็จะมีแบบโซนให้เราได้แบบเครื่องยังมีให้นั่งเล่นได้อีกสำหรับโซนตรงนี้นะคะซึ่งกว้างมากๆแล้วก็นี่
เฮ้ยที่เป็นอะไรเนี่ย
มีกระจกทำให้รู้สึกว่าเรานอนเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีม่านมีหน้าต่างจะทำให้เรานอนสบายแล้วก็ปลอดโปร่งนั่นเองนะคะ
ห้องดีมาก
มากทำไมน่ารักขนาดนี้
ราคาไม่แพงใช้ได้
มาเรามาดูอนอนก่อนนะ เรามาดูที่ห้องนี้เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนเรียกได้ว่า 48 ตารางเมตรก็คือมี 2 ห้องนอนนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะหนูดี
สวัสดีค่ะพี่
ทำอะไรอยู่คะ
กำลังทำบัญชีให้คุณแม่ค่ะ
เลิศนะคะอุ้ยแต่ว่าห้องนี้ทุกคนจะมีความเล็กกว่าห้องนั้นนะแต่ว่าความพิเศษของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่คือมีระเบียงด้านนอกให้ได้นั่งเล่นได้ด้วย และเป็นระเบียงที่กว้างด้วยนะคะ
ไม่บอกเลยว่าจะเข้ามาทางไหนนี้
เดี๋ยวบอกพี่เต๋า
เรียกเรานะ
บอกเรานะ
ถ้าแบบเป็นเตียง
ไม่ได้ยิน
ห้องแบบโปร่ง
น้องแรกง่วงจริงจัง
ง่วงใช่ไหม
เราต้องการการรีวิวแบบ real
เออโอ้แต่ห้องเขากว้างมาก
ๆกว้างมากดูดิ
48 ตารางเมตร 2.8 เอง
เป็นห้องตัวอย่าง48ตารางเมตรด้วยกัน
ให้นี่คือตีลังกาสามตลบเองได้เลย
เออ
ชอบมากเลย
ถ้ามีโอกาสก็คือต้องแบบต้องแล้วไหม
ต้องแล้วแหละ
ต้องแล้วไหม
ต้องแล้วแหละแม่
ล่าสุดคือไฮดี้ก็คืออยู่ในห้องนอนไม่ยอม move ออกมาเลยเพราะว่าบรรยากาศ
ไฮดี้หลับจริง
มันสบายมากเลยพี่ฟ้า อยากได้จังเลย
นะคะ อยากจะจับจองนะคะ ให้แคป
อย่าลืมมาดูหมอลำกันนะครับ วันนี้โชว์ดีซีนะครับ ตั้งแต่ 4 โมงบัตร 200 หรือว่าเข้าลิงก์ออนไลน์ด้านล่างได้
นะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง
เฮ้ยมาดูโปรโมชั่น
30 มิถุนายนนั่นเองค่ะ ก็ได้ไหมตั้งแต่วันนี้ถึงวันไหนนะคะขออนุญาต
โปรโมชั่น โปรโมชั่น โปรโมชั่นทุกคน
30 มิถุนา
โอเคตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายนโอเคค่ะ
5 4 3 2
สำหรับใครที่สนใจจะจับจองนะคะ โปรโมชั่นดีๆ ค่ะ มีเอ้ยไม่ใช่โปรโมชั่นสิ แคปหน้าจออันนี้ได้กี่คนนะคะ หรือว่าได้ทุกคนเลยที่
อ๋อถ้าดูจากมิสแกรนด์แล้วมาจองก็ยินดีให้
โอ้
ไม่จำกัด
ไม่จำกัด
โอ้
ภาพรวม
แล้วเกิดเป็นมิสแกรนด์ล่ะครับ
5 4 3 2
และสำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ สนใจจะจับจองคอนโดไว้นะบอกเลยว่ารีบเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ คุณจะได้รับส่วนลด 10,000 บาท เยอะมาก 10,000 บาทนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายน เพราะฉะนั้นรีบๆเลยค่ะ เพราะว่าคอนโดดีๆ แบบนี้เนี่ยมันเต็มไวมากเลยนะบอกเลย
จริงแม่
ต้องห้องไหมคะพี่ฟ้า
ต้องแล้วไหม
ต้องแล้วไหม
ภาพรวม
หรือเราว่าเราจะเอาไว้อยู่ไว้สำหรับ top 5 ดี
เออ
ได้นะไม่
เพราะว่ามันกว้างมากอยู่ได้หลายคน
ติด ดีเลย ที่จะหมุน
มากๆเลยนะคะ
ตลกก็ได้เลยตอนเนี้ย
จบคลิปยังไงดีคะ
ตัดปิดจบเลยนะครับ คือพูด
อ่ะ
ยังไงดี
ให้ปิดไปเลยเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อจบด้วยท่าเต้นไหม
มันไม่เข้าอ่ะมันไม่เข้า
เอเบสเอสเตบ้านที่ใช่สำหรับคุณ
ใช่จบด้วย A base ดีกว่า
เอเบสบ้านที่ใช่สำหรับ
เอเบสเอสเตท
เอสเต
แล้วดูรวมกันนิดนึง
เอสเตบ้านที่ใช่สำหรับคุณ
จะดีไหม
5 4 3 2
เอเบสเอสเตบ้านที่ใช่สำหรับคุณ
นี่ยืนที่เดิม
หนูดีอีกแล้ว
ยืนที่เดิม
ยังไงมันเช้า
หนูดีอีกแล้ว
มันเช้า
ดีอีกแล้ว
มันเช้า
หนูขยับใกล้กันหน่อยหนู
ยืนที่ชิดซ้อนไหล่กันหน่อยก็ได้ครับ
พูดพร้อมกันก็ได้นะ A B S บ้านที่ใช่สำหรับคุณนะ
โอเค
หนึ่ง
เดี๋ยวดี
5 4 3 2
A B S Estate บ้านที่ใช่สำหรับคุณ
ต่ออีกทีนึงครับ
ไม่ได้พี่
เอาใหม่
ว่ามันน่าจะโอแล้วนะเพราะมัน
เอาเผื่อไว้ดีกว่าค่ะ
เอาเผื่อ
เผื่อไว้ดีกว่าค่ะ
หนูดีหัวเราะ
โอเคโอเคได้
อันนี้คอนโด A Life อยู่สุขุมวิท 76 นะครับ
เดี๋ยวผมจะ
สนใจสอบถามข้อมูลที่เพจ A b Estate ได้เลยนะครับ
5 4 3 2
A B S Estate บ้านที่ใช่สำหรับคุณ
ครับ
โอเคครับ
เย้
หนูดีเขาขยันสร้าง
อยากได้อ่ะ
อยากได้มันน่ารักมาก
เริ่มต้น 1.34 เองพี่ฟ้าราคาดีมาก
นี่แล้วก็คอนโดที่สำหรับคนที่ได้ที่หนึ่งมิสแกรนด์ก็นี่นะห้องนี้นะห้องแบบนี้นะ
ห้องแบบโอ้
ใช่
นี่ทุกคน อันนี้เป็นห้องที่พี่อิงฟ้าจะได้รับนะครับจาก a b e Estate ด้วย เป็นห้องขนาด 28 เนอะ
แต่ว่าไม่ได้มีไอ้นี่กั้นใช่ไหม
จะเป็น 24 ที่รังสิตค่ะ
อ๋อโอเค
แต่ว่าการแบ่งโซนก็คล้ายๆแบบ
ใช่จะ
ซึ่งน่ารักมาก
น่ารักมาก
น่ารักมาก คือเห็นห้องอย่างเงี้ยมันอยู่ได้ประมาณแบบ2-3
ใช่ พี่ฟ้าพี่อยากย้ายไปอยู่รังสิต
นะคะ ฝากไว้ด้วย
โอเคนะครับ
สำหรับ
ขอบคุณนะคะ
A Life นะคะ คอนโดสุขุมวิท 76 นะคะ by A b นั่นเอง ซึ่งก็เดินทางสะดวกจริงนะพี่แชมป์คืออยู่ใกล้กับ
ใช่ครับ
BTS สำโรงกับแบริ่ง เดินทางง่าย แล้วก็ราคาแบบไม่ราคาเข้าถึงง่าย
ใช่ครับ ที่สำคัญคุณผู้ชมคือเหมือนว่าทางโครงการของ a b s เนี่ยเขามีทั้งโครงการบ้านคอนโดมิเนียมนะครับ มีหลาย destination เลย ใครสนใจไปดูได้ที่ Facebook Fanpage นะครับของ a b s Estate นะครับบ้านที่ใช่สำหรับคุณนั่นเองอ่ะโอเค เดี๋ยวให้น้องๆ พักผ่อนก่อนเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปสำหรับสถานที่ต่อไปอ่ะมาดูพวกนางกันก่อนนะครับ
เออของพี่ห้องเปล่าอันนี้รวมตกแต่งแล้วด้วยใช่ไหม
พี่ฟ้าห้องนี้โอเคไหม
รวมปะ
อันนี้เขา fully furnished เลย
โอ้ my god
1.34 fully furnished
ถ้ารู้งี้ซื้อที่นี่
ได้หมดนี่เลยเหรอคะ
Yes
น่ารักมากเลยทุกคนนี่คือคอนโดในฝัน
อันนี้ที่ไหนอ่ะ
พี่ฟ้ากรี๊ดเลยอะก่อนเลย
โอเคมาขออีกที่นึง
สุขุมวิท76อ้าว ใครสำหรับจะไปดูหมอลำนะครับ4โมงเจอกันที่โชว์ DC Hall ชั้น 6 นะครับ บัตรราคา 200 บาทนะครับ แล้วก็ไปม่วนกันโชว์เริ่มตอน 1 ทุ่มถึงประมาณเที่ยงคืน แล้วก็ลิงก์ออนไลน์ปักหมุดอยู่ด้านล่างนะครับ ปักหมุดอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถกดเข้าได้เลยนะครับ จ่ายทั้งเครดิตเดบิต PayPal นะครับ Wallet นะครับ หรือว่าจะเป็นทั้งเครือข่ายโทรศัพท์รายเดือนตัดผ่านได้เลยนะครับ ยังไงไปรับชมกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องๆพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันไลฟ์หน้าครับ น้องๆบ๊ายบาย เจอกันหมอรำ